ผลการดำเนินงานกองทุนรวมตราสารทุน ณ สิ้นเดือนกันยายน 2564 พิจารณาจากอัตราผลตอบแทนต้นปีถึงวันล่าสุด Year to date และอัตราผลตอบแทนย้อนหลัง 3 เดือน 6 เดือน 1 ปี 3 ปี และ 5 ปี กองทุนรวมตราสารทุนทั้งหมดที่จดทะเบียนและยังดำเนินการอยู่ ณ สิ้นเดือนกันยายน 2564 จำนวน 1,132 กองทุน มีอัตราผลตอบแทนอยู่ระหว่าง ลบ 30.11% ถึง 52.27% ทั้งนี้มีจำนวน 823 กองทุนที่มีอัตราผลตอบแทนตั้งแต่ต้นปีมากกว่าศูนย์ 10 อันดับแรกของกองทุนรวมตราสารทุนที่มีอัตราผลตอบแทนตั้งแต่ต้นปีมากกว่าศูนย์จะมีอัตราผลตอบแทนอยู่ระหว่าง 41.42% ถึง 52.27% ได้แก่ อันดับที่ 10 กรุงศรีไทย Small Mid Cap Equity อัตราผลตอบแทนตั้งแต่ต้นปีอยู่ที่ 41.42% อันดับที่ 9 กองทุนเปิด Tisco India Active Equity ชนิดสะสมผลตอบแทน อัตราผลตอบแทนตั้งแต่ต้นปีอยู่ที่ 41.54% อันดับที่ 8 กองทุนเปิด Asset Plus เวียดนาม Growth เพื่อการเลี้ยงชีพ อัตราผลตอบแทนตั้งแต่ต้นปีอยู่ที่ 41.83% อันดับที่ 7 กองทุนเปิด Talis Mid Small Cap หุ้นทุน อัตราผลตอบแทนตั้งแต่ต้นปีอยู่ที่ 42.08% อันดับที่ 6 กองทุนเปิดบัวหลวงหุ้นอินเดียมิดแคปเพื่อการเลี้ยงชีพ อัตราผลตอบแทนตั้งแต่ต้นปีอยู่ที่ 44.32% อันดับที่ 5 กองทุนเปิดบัวหลวงภารตะ อัตราผลตอบแทนตั้งแต่ต้นปีอยู่ที่ 45.89% อันดับที่ 4 กองทุนเปิด KTAM World Energy Fund อัตราผลตอบแทนตั้งแต่ต้นปีอยู่ที่ 47.84% อันดับที่ 3 และอันดับที่ 2 มีอัตราผลตอบแทนเท่ากัน 49.91% ได้แก่ กองทุนเปิด Principal Vietnam Equity ชนิดผู้ลงทุนสถาบัน และกองทุนเปิด Principal Vietnam Equity ชนิดสะสมมูลค่า อันดับที่ 1 กองทุนเปิด MFC International 10 อัตราผลตอบแทนตั้งแต่ต้นปีอยู่ที่ 52.27% ทั้งนี้หากพิจารณา 10 อันดับแรกของกองทุนรวมตราสารทุนที่มีอัตราผลตอบแทนตั้งแต่ต้นปีมากกว่าศูนย์และมีอัตราผลตอบแทนย้อนหลัง 3 เดือน 6 เดือน 1 ปี 3 ปี และ 5 ปีมากกว่าศูนย์ได้แก่ อันดับที่ 10 กองทุนเปิด Aberdeen Standard American Growth Fund มีอัตราผลตอบแทนย้อนหลังตั้งแต่ต้นปีอยู่ที่ 14.21% ในขณะที่อัตราผลตอบแทนย้อนหลัง 5 ปีอยู่ที่ 13.33% ต่อปี อันดับที่ 9 Tisco US Equity Unhedged อัตราผลตอบแทนย้อนหลังตั้งแต่ต้นปีอยู่ที่ 30.99% ในขณะที่อัตราผลตอบแทนย้อนหลัง 5 ปีอยู่ที่ 14.64% ต่อปี อันดับที่ 8 กองทุนเปิด Asset Plus Nippon Growth อัตราผลตอบแทนย้อนหลังตั้งแต่ต้นปีอยู่ที่ 31.01% ในขณะที่อัตราผลตอบแทนย้อนหลัง 5 ปีอยู่ที่ 10.52% ต่อปี อันดับที่ 7 กองทุนเปิด Tisco India Equity อัตราผลตอบแทนย้อนหลังตั้งแต่ต้นปีอยู่ที่ 34.48% ในขณะที่อัตราผลตอบแทนย้อนหลัง 5 ปีอยู่ที่ 9.15% อันดับที่ 6 กองทุนเปิด Aberdeen Standard India Growth Fund อัตราผลตอบแทนตั้งแต่ต้นปีอยู่ที่ 34.66% ในขณะที่อัตราผลตอบแทนย้อนหลัง 5 ปีอยู่ที่ 9.53% ต่อปี อันดับที่ 5 กองทุนเปิด KWI Emerging Eastern Europe FIF อัตราผลตอบแทนย้อนหลังตั้งแต่ต้นปีอยู่ที่ 34.8% ในขณะที่อัตราผลตอบแทนย้อนหลัง 5 ปีอยู่ที่ 8.32% ต่อปี อันดับที่ 4 กองทุนเปิด Aberdeen American Growth Smaller Company Fund อัตราผลตอบแทนย้อนหลังตั้งแต่ต้นปีอยู่ที่ 35.75% ในขณะที่อัตราผลตอบแทนย้อนหลัง 5 ปีอยู่ที่ 13.06% ต่อปี อันดับที่ 3 กองทุนเปิดกรุงไทยหุ้น Mid Small Cap อัตราผลตอบแทนย้อนหลังตั้งแต่ต้นปีอยู่ที่ 36.53% ในขณะที่อัตราผลตอบแทนย้อนหลัง 5 ปีอยู่ที่ 10.83% ต่อปี อันดับที่ 2 กองทุนเปิด KWI India Equity FIF ปันผล อัตราผลตอบแทนย้อนหลังตั้งแต่ต้นปีอยู่ที่ 40.61% ในขณะที่อัตราผลตอบแทนย้อนหลัง 5 ปีอยู่ที่ 12.2% ต่อปี อันดับที่ 1 กองทุนเปิด KWI India Equity FIF อัตราผลตอบแทนย้อนหลังตั้งแต่ต้นปีอยู่ที่ 40.71% ในขณะที่อัตราผลตอบแทนย้อนหลัง 5 ปีอยู่ที่ 12.23% ต่อปี ข้อมูลที่นำเสนอดังกล่าวข้างต้นนี้ รวบรวมข้อมูลมาจากผลการดำเนินงานรายกองทุนที่นำเสนอในเว็บไซต์ของสมาคมบริษัทจัดการลงทุนณสิ้นเดือนที่ผ่านมา เฉพาะอัตราผลตอบแทนของช่วงเวลาตั้งแต่ 1 ปีเท่านั้นที่จะแสดงเป็นอัตราผลตอบแทนต่อปี ทั้งนี้ผลการดำเนินงานในอดีตของกองทุนมิได้เป็นสิ่งยืนยันถึงผลการดำเนินงานในอนาคต ผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลในหนังสือชี้ชวนให้ถี่ถ้วน เพื่อใช้ประกอบการตัดสินใจซื้อหน่วยลงทุน และเก็บไว้เป็นข้อมูลเพื่อใช้อ้างอิงในอนาคต อย่างไรก็ตาม ก่อนตัดสินใจซื้อหน่วยลงทุน ผู้สนใจลงทุนควรศึกษาข้อมูลในหนังสือชี้ชวนที่เป็นข้อมูลล่าสุดก่อนทุกครั้ง ข้อมูลที่นำเสนอทั้งหมดในวิดีโอนี้ บริษัทได้จัดทำและรวบรวมขึ้นด้วยความสุจริต และพยายามจัดทำขึ้นบนพื้นฐานของแหล่งข้อมูลที่มีความน่าเชื่อถือ เพื่อให้เป็นข้อมูลที่ถูกต้อง แต่บริษัทและผู้บริหารรวมถึงพนักงานเจ้าหน้าที่ของบริษัทมิอาจรับประกันความถูกต้อง ครบถ้วน หรือความน่าเชื่อถือของข้อมูลดังกล่าวได้ ดังนั้น หากผู้ลงทุนจะใช้ข้อมูลที่นำเสนอในวิดีโอนี้ เพื่อการดำเนินการอย่างใดอย่างหนึ่ง ผู้ลงทุนควรใช้ด้วยความรอบคอบ หรือใช้ข้อมูลจากแหล่งอื่น ๆ ประกอบการพิจารณาด้วย และตรวจสอบความถูกต้องและครบถ้วนของข้อมูลด้วยตนเองเสมอ
สุดท้ายนี้นะครับ อยากฝากให้ทุกๆ คนช่วยกันเล่าหรือแชร์คลิปนี้ไปถึงเพื่อนๆ หรือคนรอบๆตัวคุณ เพื่อที่เราจะได้เป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยกันเผยแพร่ความรู้เกี่ยวกับการวางแผนทางการเงิน ร่วมกันสร้างสังคมไทยให้มั่งคั่ง มั่นคง ยั่งยืน และอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe หรือกดกระดิ่ง เพื่อที่ตัวคุณเองจะได้ไม่พลาดความรู้ดีๆทางการเงินเหล่านี้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ